นี่คือเทคนิคลับของโรงแรมดังๆเลยนะครับ วันนี้เชฟเอามาบอกกัน ไม่ว่าจะเป็นยำหรือส้มตำนะครับ ขาดเจ้าตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ เริ่มตั้งกระทะเลยนะครับ น้ำตาลมะพร้าว 500 กรัมครับ น้ำโซดาอีก 1 ขวดครับ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะครับ อีก 80 กรัมครับ เกลือครึ่งช้อนชาครับ น้ำปลาแท้อีก 1 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวให้ทุกอย่างละลายให้เข้ากันให้หมดครับ การใส่น้ำโซดาเข้าไปจะทำให้น้ำเบสของเราตัวนี้ไม่คืนตัวนะครับ เมื่อเคี่ยวได้ที่แล้วนะครับ เชฟก็จะนำมาพักไว้ให้เย็นตัวนะครับ แล้วก็นำไปใส่เครื่องปั่นต่อเลยครับ การปั่นเนี่ยจะทำให้เรานำน้ำเบสตัวนี้ออกมาทำเป็นน้ำยำเนี่ยจะทำให้สีสวยขึ้นนะครับ น่ารับประทานแล้วก็เพิ่มยอดขายขึ้นได้ทีเดียวแหละครับ ให้ดูก่อนนะครับ เชฟจะใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่พริกตามด้วยน้ำมะนาวอย่างที่บอกเลยนะครับนำส่วนประกอบต่างๆเนี่ยลงมาใส่ได้เลยนะครับ อยากจะทำเป็นยำ